สวย
มันแค่น็อกใช่ไหมแสดงเพื่อนมันต้องมีอีก
มันแค่น็อก ปั๊มยาแป๊บนึง
มันอยู่โกดังข้างหน้าหรือเปล่าวะ
มาดิ ยู เอ็ม พี คูณสี่มาดิ
เนี่ยยิงคอมาแล้ว
เฮ้ย อยู่โกดังเว้ย มามายิงแล้วอ่ะ
เหี้ยคูณสี่คูณหกวะเนี่ย
มาดูข้างบนไหมมาดูข้างบนโกดังไหมเนี่ยนะ
น็อก
สวย
ไอ้ปอนแม่งโปรอ่ะ
เอ้า
โบวะ
อย่าอย่าอย่าไปบอกเขาดิเอออะไรวะเนี่ย
ทำไมมึงไม่เปิดตั้งตั้งนานวะ
พี่โดนลูกพี่โดนโปรนู้นลูกซองลูกซองล็อกเป้า
โกดังนี้น็อกนะโกดังยาวอะ
เออ
ไม่รอดแล้ว มากันสี่ตัวเลยเหรอวะ
อ้าว
ไม่รอดแล้ว กูไม่รอดแล้วมากันสี่ตัวเลย